ปลาหางแดง
บ่บ่มี
หางแดงไม่ได้ขายดีเลย
จักขายยังเขาเป๋ๆนั่นไหม
ปลาสกางนะมั้ง
แมนมั่งเอาบางกลาง
เราเราจะพาไปปีละขี้ยาวๆเนี่ย
แม่น
ขี้หลังมันเนี่ย
แม่น สามโลร้อย โลละสี่สิบห้าก็มี
กบโฟมมีไหมเอา
โอ้สับปะรด
อันใหญ่ก็ได้
หวานไก่อู้ผสมผสม
เข้าได้เลย
ขายให้หน่อย
ตัว ตัวได้อย่างนี้หน่อย
เฮ็ดละโงกก็มีสตอก็มี
เป็นละโงกเป็นละโงกนี่เป็นดอก พี่ให้กี่กระเดือน
อันนี้ละโงกได้ดิ นี่คือกระเดียนบ่ โอ้ยสตอมัดใหญ่ๆสตอมัดใหญ่ๆหน่วยใหญ่ลูกใหญ่ มัดละห้าสิบบาทอันนี้ อันนี้สงสัยมัดละร้อย ตัวนี้มัดละห้าสิบ
ป่าอยู่เนาะ
นี่ขอ
แล้วก็เดียวอะไรเป็นบ่ได้
อันนี้ขอ
ไปยังไงบ่ได้ก็ยามัน ไอ้ผู้เดียวแล้วก็เป็นเพลงที่ไหน
เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงก
เป็นบางทียังไง ผู้เดียวนี่เอาเฮ็ดอันนี้มาเก่งสามร้อยสาม
น้อย
บ้านหลวงหลวงในแม่
โลละเท่าไหร่เฮ็ดละโงก
สามร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้
แต่ไข่ร้อยเดียว
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะโลเท่าไหร่
สองร้อยสาม
เออเฮ็ดเพาะบ้านเฮาอยู่บ่
เออบ้านเฮาแต่จะเท่า เท่ากับเขากินอยู่ไว้เท่าแบบ
เฒ่าแล้วมันแซ่บ
แต่ยังมีหอ
เฮ็ดเพาะ
แซ่บบ่มันดำ
เออแต่ว่ามันเฒ่าอ่ะมันพอดำๆนี่มันจะแซ่บมันมัน
แม่นบ่เจ็บแขวแล้วยังบ่ได้เลยเนาะ
แม่นอยู่
แม่ถึงว่าอ่อนก็อ่อนอยู่ไรดูดูกินเบิ่งเขา
โลละสองร้อยซ่าว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเนี่ยเห็ดเพาะนั่นจุ่มใหญ่
สองร้อยซ่าว่าซั่น
ได้ก็กินโลด
แต่มันเป็นเฮ็ดเพาะเฒ่าจักหน่อย
เอาไปกินนะ เอาดิอ่อนเลย
อะไรคะ
มีหอยถุงละจักบาทเลยนี่ โอ้ หอยหน้าเนาะ โอ้ยเฮ็ดละโงก กองละจักบาทนี่ อืม เฮ็ดละโงก
ได้ปลานะปลาอีแตนกิโลละสองร้อยอ่ะนะ
เฮ็ดละโงก
เออเดี๋ยวไม่ได้นี้มาพี่เดี๋ยวมาเนื้อเนาะ
ใส่แขกไหมว่าแถวนั้นบ่อึดดอกแถวบุ้งนะ
มือได้อยู่บุ่งค่ะ
ใส่
หัวมาจ้า ห้าสิบบาทค่ะ
หวกหน้าเนาะ
ร่อย
มีเบิดคือหวก
นาจ้า เอาไปตำมัก
ตำมักต้อง
ต้อง
เอาไม่ใส่ถุง
ไม่ค่ะ
ไม่ต้มด้วยค่ะเด้อ
เออเด้อเด้อ จ้าเอิญเด้อ
หาเลาะตลาดอำเภอท่า โอ้บ่แม่น ตลาดนาแก นี่พอเฒ่า เฒ่าแน่บ่เฒ่าแน่
แบบ
ถุงเท่าใดละแบบนี้
สองร้อยค่ะ
เออ
ไหมแบบนี้นะ อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ
นี่บ่ นี่พอเฒ่าเนาะ ถุงละห้าสิบบาทลูกตาลลูกตาล
โอ้โหต้องเลยแยกได้นะ
มันแข้งค่ะ
ครับ
อ่าทางนี้หวกอันนี้หวก
ส่งสาย ส่งใหญ่ยังขายข้าวขายชูอาหาร รู้สาย ใหญ่ใหญ่ยัง ที่ทางธนาคารนี่ <coughs> เราสร้างมันต่ำมานี้
ส้มตีน ส้มตีนแซ่บแท้เด้อนี่นะ ถุงละเท่าใดล่ะบะ
อันนี้บอก ห้าสิบบาท
โอ้
ส้มตีนโคขุนพวกยัง